สวัสดี สวัสดีครับ วันนี้มาน็อกถนนรัตนาธิเบศร์นะครับ เป็นถนน อยู่ในเขตของจังหวัดนนทบุรีนะครับ ก็คือ ปริมณฑลนะครับ นนทบุรีถือเป็นเขตปริมณฑล ซึ่งจริงๆแล้วนนทบุรีกับกรุงเทพก็ติดกันนะครับ แต่ไปสังเกตก็ไม่รู้ว่าตรงไหน เป็นนนทบุรี ตรงไหนเป็นกรุงเทพนะครับ ที่เขตติดกันก็จะเป็นเขต บางซื่อ นะครับ แล้วก็ เขต ฝั่งบางกรวยนะครับ คือแถวบางพลัดนะอันนั้นก็ถือว่าติดกับ กรุงเทพนนทบุรีนะ ก็หลายๆเขตนะครับ ติดกัน เพราะว่าพื้นที่นนทบุรีมันก็ ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็โน่นเลยไปติด แถว จังหวัด อะไรนะนครปฐมนะครับ พุทธมณฑลนะฮะแถวนั้นก็ มีอาณาเขตติดกันนะครับ กับจังหวัดนนทบุรีนะครับ พวกหลักสี่พวก เขตนี้ก็ ถือว่ามี เขตแดนติดกันกับนนทบุรีนะครับ กรุงเทพ สำหรับคลิปนี้นะครับ เรามา ดู ทัศนียภาพหรือว่าบรรยากาศในการเดินทาง จากแครายนะครับ ไปไทรม้านะฮะอยู่ในเขตของนนทบุรีนะครับ เริ่มจากแคราย บนถนน รัตนาธิเบศร์ ที่จริงถนนรัตนาธิเบศร์ไกลถึงบางใหญ่นะครับ แต่ว่า ในการเดินทางครั้งนี้ไม่ได้ไปถึงโน่น มาถึงในช่วงไทรม้านะครับไทรม้าเหนือหรือใต้นะไทรม้าก็เป็นตำบลนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับต่างจังหวัด หมายถึงว่าต่างจังหวัดที่ไม่ใช่ปริมณฑลนะครับ ก็คือ ไทรม้าเหนือไทรม้าใต้ อันนี้ที่จะ ไป ครั้งนี้นะครับ หลังจากเริ่มสตาร์ท จาก แครายนะครับ เป็นต้นมาก็จะผ่าน ฝั่งขวามือเนี่ยผ่านไปแล้วนะครับ ศูนย์ราชการจังหวัดนนทบุรีก็จะประกอบไปด้วยพวก ศูนย์ราชการต่างๆนะครับศาลากลางเทศบาล นะผ่านมาแล้ว ตรงนี้ก็ มาช่วง ระยะหนึ่งนะครับ ตรงนี้ข้างบนเป็น ทางรถไฟ สายสีม่วงนะครับ บรรยากาศของเส้นรัตนทิเบศร์ช่วงนี้ก็ค่อนข้างนะครับ จะมีตึก สูงตึกหรู เป็นระยะระยะนะทั้งสองฝากฝั่งนะครับ ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา นะครับ ซึ่งการเดินทางช่วงนี้ก็ น่าจะถึง สี่แยกสนามบินน้ำนะครับ หลังจากถึงสี่แยกสนามบินน้ำก็จะ ข้ามสะพาน คู่ขนานนะครับแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อที่จะข้ามไปอีกฝั่ง ไทรม้านะครับ ตรงนี้ก็ดูกันไปเรื่อยๆนิดนึงนะครับ คือถ้ายังไงก็จะขึ้นสะพาน นี้จะข้ามสะพานไอ้ที่จะขึ้นนี้จะอยู่บน สะพานพระนั่งเกล้านะครับ เนี่ย คือพระนั่งเกล้านี้จะอยู่อีกชั้นหนึ่งนะตรงนี้จะอยู่สูงขึ้นมาอีก ฝั่งซ้ายมือก็เป็น ทางรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับ ฝั่งขวามือ ฝั่งโน้นเนี่ยก็ สูงนะครับ ถ้าหากว่าดูด้วยสายตา แต่ว่าพอเรามา ขับรถ หรือว่าอยู่บนข้างบนนี่ก็เฉยๆนะครับ ไม่ได้ว่าจะเหมือนว่าจะสูง น่ากลัวอะไรเลยนะครับ ดูท้องฟ้าวันนี้แจ่มใสด้วยนะครับ ดูก็สบายหูสบายตานะครับ ตอนนี้อยู่บนสะพานที่อยู่บนสะพานพระนั่งเกล้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ในช่วงนี้ก็จะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา มาอีกฝั่งหนึ่ง ก็เป็นของนนทบุรีเหมือนกันนะครับ อันนี้ถ้าเป็น ในเขตของ นนทบุรีเนี่ยก็ยังขึ้นอยู่กับอำเภอเมืองอยู่นะครับ ตรงนี้ เนี่ยลงมาถึงตรงนี้ก็ เป็นตำบลบางรักน้อยนะครับ ในส่วนของ เขต ตรงที่ท่านผู้ชมได้ดูนะในช่วงนี้นะครับ ถามว่าตรงไปเนี่ยไปได้หลายทางด้วยนะครับ ไปทางไหนได้บ้างก็คือ ซ้ายมือก็ไปท่าอิฐไปราชพฤกษ์ บางบัวทอง แล้วก็ถ้าตรงไปก็บางใหญ่นะครับ แต่ขวามือก็เลยเนี่ย ไทรม้าที่ท่านผู้ชมจะได้ ดูเพราะว่าทางแอดเนี่ยจะเลี้ยว ซ้ายนะครับ มาเลาะดูนะครับว่าไทรม้าเป็นยังไงบ้าง ภาพเหมือนกระตุกกระตุกนะครับ แต่ว่าก็พอดูได้ ครับลงมาจาก ฝั่ง สนามบินน้ำนะครับก็ลงมาฝั่งถึง เป้าหมายนะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็จะเลี้ยวไป ไทรม้า นะครับเลี้ยวมาเรียบร้อยแล้วนะครับ สภาพนะครับก็ เป็นเหมือนคล้ายๆยังทำสวนอยู่แต่ว่าไม่มีการทำสวนทำ เกษตรแล้วนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นหมู่บ้านจัดสรรแล้วก็อาคารพาณิชย์ ซึ่งก่อนหน้านี้ สมัยก่อนๆนี้ช่วงนี้ก็จะเป็น ชาวบ้านก็จะทำสวนกันนะครับ แต่ ในยุคปัจจุบันนี้เขาไม่มีแล้วนะครับ ก็จะเป็นตึกร้านร้านค้าเป็น ปกติ ตามยุคตามสมัยนะครับ ช่วงนี้อยู่ถนนอยู่ช่วงไทรม้านะครับ ก็ เดินทางไปข้างหน้าเรื่อยๆนี่ก็จะ ไปเจอ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ แล้วก็ซึ่ง ในส่วนของเส้นนี้เนี่ยนะฮะ ความเป็นอยู่หรือว่า คนที่อาศัยอยู่แถวนี้แถบนี้ก็จะเป็นชุมชนดั้งเดิมนะครับ ก็สุ่มเสี่ยงกับน้ำท่วมเหมือนกันถ้าหากว่าช่วงน้ำขึ้นหรือว่าฝนตกหนักๆแต่ก็ไม่ได้สร้างปัญหานะครับกับ วิถีชีวิตหรือความเป็นอยู่ คนในแถบนี้นะครับ ซึ่งในส่วนที่เห็นอยู่ด้านหน้าเนี่ยซึ่งเป็นวัดหรือว่าอะไรต่างๆนี้ จะเป็นถนนที่คู่ขนานกันนะครับกับแม่น้ำเจ้าพระยาฉะนั้นจะเห็นว่าถนนเนี่ยมันก็จะ คดเคี้ยวเลี้ยวรถ นะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยบางทีมันก็ต้องหลบ พื้นที่หลบ ถนนอะไรที่มันจะสุ่มเสี่ยงนะครับในการ ลัดเลาะ ตามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ครับสำหรับคลิปถนนรัตนาธิเบศร์นะครับเริ่ม จาก แครายนะครับก็มาถึงไทรม้า ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับโชคดีมีความสุขครับขอบคุณครับ